แต่งงานนิดนึง
อ๋อครับ
ยังไงบ้างคะ
ได้คุยกันบ้างครับน่าจะเป็นปีหน้าครับแล้วก็คิดว่าน่าจะกลับไปที่เชียงใหม่
ความตั้งใจจะแบบเออประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใช่ ที่ตั้งใจไว้นะตั้งใจผมกะจะเป็นงานเล็กๆนี่แหละครับงานแบบว่าเฉพาะคนที่รู้จักกันจริงๆแล้วก็แต่ว่า
ที่ตั้งใจที่
คือไม่อยากจัดที่นี่เพราะว่าอาจจะสู้ราคาไม่ไหว <laughs> คงกลับเชียงใหม่แหละครับเพราะว่าเป็นบ้านเกิดของเราสองคนด้วยแล้วเพื่อนๆก็ 80%น่ะของชีวิตก็อยู่ที่นู่นกันหมดอะไรเงี้ยครับ
ความ
เป็นพิธีไทยเรียบง่ายเลย
เป็นวิธีแบบทางล้านนาหน่อยอะไรเงี้ยครับเพราะว่า มันสวยมันน่ารักนะสถานที่เอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจัดแบบนั้นนะ ครับ
อันนี้คือ รอ
ที่ปีหน้าเพราะรอเลิกหรือว่า
เออ
รอ งบประมาณ
รอเงิน
<laughs> รอเงินด้วยครับรอเลิกด้วยอะไรแล้วรอความพร้อมด้วยเพราะทำงานอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วก็เขาเองก็กำลังทำโฮมสเตย์อยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับคือเงินหลายๆอย่างมันเราไม่ได้เป็นเงินทุนเนาะเราเอาไปลงกับกิจการเราอยู่อะไรเงี้ยครับ
ก็คือจะรอให้ทุกอย่างมันลงตัวก่อนแล้วก็เพื่อจะแบบมันจะได้ไม่
ใช่ รอให้พร้อมไม่อยากเป็นหนี้พี่แค่ตอนนี้ก็เป็นหนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็เหนื่อยรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากเลยอะไรเงี้ยครับ
ส่วนเรื่องเลิกเป็นไงบ้างครับมีเกจิท่านไหนที่เรานับถือได้ไปปรึกษาได้ไปหามาบ้างหรือยัง
ยังเลยครับคือผมกับแฟนไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยนะแต่รู้แค่ว่าเออทำอะไรแบบทำตอนข้างขึ้นไว้ก่อน อะไรอย่างเงี้ยเนาะที่คิดไว้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวใกล้ๆอีกทีอ่ะถ้าเป็นช่วงปีหน้าเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีครับว่าจะเป็นวันไหนอะไรอย่างเงี้ยเอาที่ทุกคนพร้อมอะไรอย่างเงี้ยพี่
เราต้องไปดูเพื่อนๆด้วยความพร้อม
ใช่
เพื่อนๆด้วยนอกจากความพร้อมของเรา
ใช่ ใช่ว่าเบิ้ลนี้น่าชวนไปนะ พังแน่เลยงานนะ
อย่างนี้เขาบอกว่าเป็นงานเล็กๆแขกเฉพาะในครอบครัวหรือว่ายังไงบ้าง
<laughs> แขกเป็น
สักกี่ร้อยคน
เอาจริงๆผมไม่มีประสบการณ์เนาะผมที่ผมคิดไว้ก็คงจะเป็นแบบเพื่อนๆในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยเก่าๆอะไรเงี้ยครับ เอาคนที่สะดวกมาอะไรเงี้ยเพราะเราเข้าใจว่าบางคนเราไปที่ต่างจังหวัดเพื่อนที่นี่อาจจะไปด้วยลำบากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างที่คิดไว้อาจจะมีฉลองที่กรุงเทพด้วยไหมคะเพราะว่าเพื่อนในวงการอะไรก็เยอะ
คงนัดทานข้าวแหละครับใช่คงแค่นัดทานข้าวกันเฉพาะคนที่สนิทสนิทกันอะไรเงี้ยครับผม
จริงๆตัวแฟนโอเค
โอเคมากเลยไลน์นั้นเขาชอบแบบความเป็นเพื่อนความแบบเหมือนนัดเจอกันซะมากกว่าอะไรเงี้ยครับ ครับ
อย่างเล่าวินาทีขอแต่งงานให้ฟังหน่อย
อ๋อ <laughs> ขอที่จอร์เจียครับ ที่คัสเบกี้ก็ คือเราก็เตรียมเซอร์ไพรส์ไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นใบรับประทานตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า พอถึง moment นั้นจริงๆเราก็ทำอะไรไม่ถูกไงฮะคุกเข่าลงไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ถอยไปเรื่อยๆอะไรไม่เอาไม่เอาว่าไปเรื่อยเลยเราก็ตกใจไงเฮ้ยรู้ว่าเขาจะไม่พร้อมวะอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาช็อกเฉยๆอะไรเงี้ย
ตอนนั้นเราบอกอะไรคะ
ก็ ผมพูดอะไรไม่ออกผมลืมว่าตัวเองต้องพูดอ้าวตัวเองต้องพูดนี่หว่า ได้แค่ว่า yes or no แค่นี้ ทำเป็นพูดภาษาฝรั่งเลยนะ <laughs> เขาก็ yes แบบงงๆอะไรเงี้ยแต่ก็รู้แหละมันก็แต่แค่มันตกใจให้โมเมนต์ตกใจอะไรเงี้ยเฉยๆครับ
เตรียมการนานไหมคะ วางแผนนานไหม
วางแผนจริงๆอ่ะไม่กี่เดือนครับแต่รู้ตัวเองอ่ะรู้มาเป็นหลายเป็นปีแล้วครับแต่แค่แบบว่าเราไม่รู้จะที่ไหนดีเนาะทั้งทีก็พอประเทศมันเปิดเนี่ยก็ไปที่สวยๆอะไรเงี้ยครับ
ตัวเรากลัวหลุดโป๊ะ
ผมอ่ะกลัวนิดนึงเหมือนกันเพราะผมเป็นคน
หลุดง่าย
ออกหน้าไง
อ๋อ
แต่ว่าน้องเนี่ยอย่างน้องไกด์ที่ไปด้วยกันอะไกด์กันตะพลอ่ะก็เก็บความลับได้ดีหมดเลยแต่ผมวันที่ผมจะขอ หน้าผมออกคือผมมันนั่งเหม่ออย่างเงี้ย จนเขาถามว่าเธอเป็นอะไรเธอไม่ happy เหรอเงี้ย เปล่าฉันเหนื่อยอะไรเงี้ย <laughs> ใช่เขาถ้าขอแล้วเป็นไงชีวิตจะเปลี่ยนไหมวะ
เมื่อยังไงคือคิดแผนในหัว
ยังไงดีเนี่ยนั่งเหม่อออกไปนอกหน้าต่างอย่างเงี้ยครับตลกตัวเองมากเหมือนกัน
อะไรคือจุดเปลี่ยนทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะแต่งงาน
มัน10 ปีแล้วครับแล้วมันพร้อมแล้วแล้วก็ผ่านทุกช่วงเวลากันมาแล้วแล้วก็ เราเป็นเพื่อนกันมาก่อนด้วยมันไม่ได้มีมันไม่ต้องจีบกันแล้วพี่ หันซ้ายก็รู้แล้วรู้สึกยังไงหันขวาก็รู้รู้สึกยังไงแล้วก็ เราคลิกกับคนนี้แล้วอะครับเราก็อยากจะ ไปเขาเรียกว่าเป็นอีก step หนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็
โอเค
พอถึงเวลาก็ไม่ได้คิดเยอะเลยครับ
แล้วพอแต่งงานแล้ววางแผนไหมคะว่าชีวิตคู่ของเราจะเป็นยังไงเพราะแบบจริงๆก็10 ปีแล้วไม่ต้องวางแผนต่อ
วางแผนชีวิตยังไงต่อนี่เหรอครับ
ใช่ชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ย
คงตั้งใจทำงานหาเงินแล้วก็เที่ยวด้วย คืออยาก balance ชีวิตดีๆครับไม่อยากแบบ เอาทุกเวลาในชีวิต ทำงานแต่งานอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับก็ไม่ต้องมีเงินเก็บมากมายเป็นหลายล้านแต่ก็ได้เที่ยวได้มีความสุขได้ใช้ชีวิตอะไรเงี้ย ผมอยากใช้ชีวิตอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
จะมีน้องไหมคะ
ยังครับตอนนี้ยังน่าจะ รู้สึกว่ายังไม่พร้อมเลี้ยง แต่ถ้ามาก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยครับแต่ว่ายังไม่ได้พร้อมเลี้ยงแมว <laughs> เลี้ยงแมวอยู่อะไรเงี้ยครับ
ล่าสุดอัปเดตสุขภาพ
อีกเรื่องหนึ่งเห็นบอกว่าล่าสุด
อ๋อหลัง
เกือบเดินไม่ได้เกือบวิ่งไม่ได้มัน
โห
เป็นหนักๆขั้นนั้นเลย
หมอนรองกระดูกฉีกครับผมว่าโรคยอดฮิตของ นักคนเล่นกีฬาหรือแม้กระทั่งคนทั่วไป บางคนเอี้ยวไปเงี้ยปึ๊ดของผมนี้
พูดถึงหน่อยว่ามันเกิดจากอะไรตอนนั้นมันเป็นยังไงมันทำให้
เริ่มต้นจากอะไร
ผม
เราแบบ
ตอนอายุ25ฮะ
อืม
ผมเป็นนักเต้นเนาะเมื่อก่อนเนี่ยแล้วก็เราเต้นแล้วเรา มีจังหวะที่เราอุ้มคู่เงี้ยครับแล้วมันก็ปึ๊ด แล้วลงหลังล้าวลงมาอย่างนี้เลยเนี่ยหลังจากนั้นก็รักษาแต่ยังไม่ได้ MRI ครับ ก็รักษามาเรื่อยๆก็ดีขึ้นหลังจากนั้นก็จะเป็นตลอดแต่แล้วแต่ครั้งบางครั้งหนักบางครั้งเบา แต่รอบเนี้ยกลับกลายเป็นว่ากินยาอะไรก็ไม่หาย แบบ มันปวดออกสะโพกนี้มากเลยตอนเนี้ยก้มแตะ ไปเท้าไม่ได้ นั่งนานๆก็ไม่ได้ยกของหนักก็ไม่ได้วิ่งยังไม่ได้เลยวิ่งต้องวิ่งแบบบนปลายเท้าอ่ะนึกออกไหมฮะ
ลงน้ำหนักไม่ได้
มันเรื้อรังมันเรื้อรังมานานเท่าไหร่
ไม่ได้ ถ้าปีนี้ก็เข้าปีที่7แล้วครับ
อืม
แต่เพิ่งได้ MRI แล้วเพิ่งเห็นว่ามันฉีกแล้วมันไหลออกมาด้านหลังด้านซ้ายเนี่ยครับ
อะไรที่ทำให้แบบอันเนี้ยมันแป๊บขึ้นมา
อาการกำเริบ
ออกกำลังกายเพราะว่าผม ฟิตเพื่อที่จะ เล่นหนัง
อ่า
จนตอนนี้หุ่นทุกอย่างมันหายไปหมดแล้วเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้เลยเราต้องนอนแบบอยู่เฉยๆคือนอนทำอะไรได้แต่หมายถึง แบบไม่ทำกิจกรรมหนักอ่ะ1 เดือนเต็มๆแล้วทุกวันเนี้ย ผิดท่าผิดทางหรือนอนตะแคงแล้วแบบงอตัวกอดหมอนข้างนานเนี่ย ตื่นมาก็จะปวด
ชาชา
มันจะปวดเลย
เรากังวลไหมถ้ามันทิ้งไว้นานโดยแบบ
เรื้อรังเป็น
เรื้อรังยาวๆจะทำให้อนาคตมันก็จะแย่ลงไปอีกอะไรอย่าง
อย่างอื่น
ใช่
เงี้ย
ผมคิดว่าถ้าเคลียร์ละคร จบ ถ้า ไม่มีอะไรเงี้ยผมอาจจะผ่า เอาออกเลยเอาผ่า
หมอเขาแนะนำให้ผ่าออกใช่ไหม
หมอบอกว่าก็มี2ช้อยอะครับคือจริงๆระดับของผมอะ หมอบอกว่ายังไม่ต้องผ่าก็ได้ แต่ความเจ็บที่เรารู้สึกอยู่ทุกวันเนี่ย มันรู้เลยว่าเราใช้ชีวิตกับมันอย่างเงี้ยไม่ได้อะ
อืม
เราจะทำอะไรไม่ได้เลยเราเล่นบู๊เนี่ย กับเมื่อก่อนผมเป็นคนเล่นบู๊เยอะมากเลยผมชอบมากกับกลายเป็นว่าทุกวันนี้แค่จะต่อยอ่ะต้องจัดร่างกายตัวเองดีๆแบบบิดตัว
กลัวมันพลาดอีกใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเรารู้เลยว่ามันยากมันทรมานมาก
ไม่คล่องตัวนะ
ใช่เดินนั่งต้องยืนตรงอ่ะผมว่าหลายคนเป็นต้องระวังเลยนะครับ
กลัวไหมถ้าสมมติว่าต้องผ่าตัดจริงๆเพราะว่ามันเป็นจุดสำคัญด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรา
ถ้าวันนี้นะ รู้สึกว่าถ้าผ่าแล้วหายอ่ะไม่กลัวเลย
อ่า
เอาความเจ็บนี้ออกไปสักทีเถอะเนี่ยมันทรมานมากครับมันเบื่อครับนั่งนานๆถ้าแบบมาอีกแล้ว
นั่งก็เจ็บนอนก็เจ็บเดินก็เจ็บ
ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับทำอะไรก็ต้องคอยรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา
แล้วอย่างเรื่องนี้มีออกแอคชั่นอะไรเยอะขนาดไหน
โอ้โห ผมกับเบิ้ลเนี่ยไปโดนไปโดนมือโดนเท้าพี่เคลลี่ตลอดเลย แต่พี่เคลลี่ช่วยมีช่วงหนึ่งที่ผมเพิ่งหายได้ประมาณสัก3 อาทิตย์ เพิ่งเป็นได้สัก3 อาทิตย์ แกก็แบบพยายามต่อยแล้วแบบไม่ต้องให้ผมล้มอะไรเงี้ยให้ลูกน้องแกมารับด้านหลังผมไปให้ผมพิงไปเลยอะไรเงี้ย โอ้โห
ก็ save กันน่าดู
save เดินก็ต้องเนี่ยนั่งก็ต้องนั่งตรงๆแล้วก็เป็นลูกคนรวยขับรถคลาสสิกเตี้ยแค่นี้ จะลงจากรถจะขึ้นจากรถก็แบบโอ้ยเดี๋ยวไปดูในทีวีครับ <laughs> ได้เห็นแน่
โอเค
อ่าก็เดี๋ยวมารออัปเดตอีกทีนึงนะว่าถ้ามันไม่
ครับผม
ใช่
ดีขึ้นก็อาจจะต้องรักษาชุดใหญ่เลย
ใช่ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคน เรื่องหลังเนี่ยสำคัญมากๆครับ
โอเค